ครับ ตอนนี้เราก็ไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ สายมูนะครับ หรือคนที่ผ่านไปผ่านมาของวัดบ่อเงินเนี่ย ได้เข้ามาทางวัด นะครับ แล้วก็มาสักการะในจุดนี้ เป็นจุดของพ่อปู่พิมพา พ่อปู่วิเศษนะครับ แล้วก็คุณย่าพิมพานะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาขอเรื่องโชคลาภ นะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะขอให้ ปู่กับย่านะครับ ช่วยพวกเราสายมูแล้วก็ผู้รับชมทางช่องเจ้าพระยาชาแนลนะครับ ให้มีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะครับ เพื่อต้อนรับ เทศกาลปีใหม่ที่จะถึง ในระยะเวลาใกล้นี้นะครับ ปี 2568 ที่จะมาถึงนะครับ บ้านมนตาเราอยากแนะนำให้กับสายมู นะครับ ให้มองหาสิ่งเสริมที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ แล้วติดตัวไว้ บ้านมนตาเรานะครับ มีสิ่งที่แนะนำ นะครับ สิ่งแรกเนี่ย นะครับ ที่บ้านมนตาแนะนำเนี่ย นะครับ ก็จะเป็น ตะกรุดขนุนตายพาย นะครับ ตะกรุดขนุนตายพายเนี่ย จะเป็นเครื่องรางของขลัง ชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่เป็นไม้ ที่ตายพายที่เกิดจาก การยืนต้นตายของไม้ขนุนนะครับ หรือถูกฟ้าผ่า ตรงนี้โบราณเนี่ยจะเชื่อว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครอง หลายคนที่เอา ไม้ขนุนตายพายเนี่ยนะครับ ไปทำเป็นตะกรุดและเลี่ยมติดตัวเนี่ย จะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภการเงินการทองได้ดีที่สุดนะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ย อันนี้เขาจะเรียกพญางิ้วดำ นะครับ ไม้งิ้วดำหรือพญางิ้วดำเนี่ย เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อีกชนิดหนึ่งที่ ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ย นะครับ เอาไปบูชาแล้วพบในเรื่องประสบการณ์มากมาย ไม้งิ้วดำเนี่ยนอกจากทำตะกรุด ได้อย่างเขาเรียกว่าสุดยอดแล้วเนี่ย ไม้งิ้วดำยังมาทำเป็นพระสมเด็จพระนางพญานะครับในหลายสถานที่เนี่ยได้นำไม้งิ้วดำโดยเฉพาะไม้งิ้วดำปลายพายเนี่ย นะครับเอามาแกะเป็นเครื่องรางของขลังเนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับมีฤทธิ์ในตัว มีเทพเทวาคุ้มครองเช่นเดียวกัน ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า นะครับ ไม้มงคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นของที่หายากนะครับ และตอนนี้จะมีกระแสที่บอกว่าไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีจริงไหมพกไปเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เงินทอง เข้ามาไหม ผมบอกเลยว่า ตรงนี้เขาจะเปิดในเรื่องของช่องทางหรือโอกาสให้เราได้สัมผัสกับสิ่งดีๆแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับไม่คิดว่าการบูชาสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องไร้สาระนะครับ มันจะเท่ากับเราปิดในเรื่องของโอกาสของเราเองนะครับ ก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตะกรุดนะครับ เขาจะเป็นเขาเรียกเถาวัลย์หลง เถาวัลย์หลงเนี่ยนะครับ สามารถที่จะนำมาทำตะกรุดได้ นะครับเอามาใส่ เถาวัลย์หลงเนี่ยเขาบอกเลยว่าการบูชาเถาวัลย์หลงเนี่ยเหมาะสำหรับร้านค้า ลูกค้าที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะเข้ามาอีก นะครับ เข้าไปเข้ามาเนี่ยก็คือ จะอยู่กับเราตลอด นะครับแล้วยังเป็น เครื่องรางของขลังที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ดีด้วย เหมือนที่ผมบอกไปอะครับ สายมูนะครับอย่างพวกเราเนี่ยปี68เนี่ยที่กำลังจะเริ่มต้น ขึ้นเนี่ย ภายในเดือนหน้าเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ที่มาเสริมเรื่องโชคลาภเงินทองนะครับเพราะว่าเราชีวิตเราเนี่ยต้องเดินต่อไป เครื่องรางของขลังนะครับ สิ่งที่เรานับถือก็ขอให้เราเนี่ย ยังยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ บางครั้งเนี่ย สิ่งดีๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแสดงผลให้เราเห็นได้โดยทันทีแต่ผมเชื่อเลยว่านะครับ โอกาสและระยะ ยาวๆเนี่ยนะครับ ท่านช่วยเราแน่ ให้เราลองมองว่าถ้าเกิดเรามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเราไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราลองชั่งน้ำหนักตรงนั้นดูนะครับ ว่า อันไหนเนี่ย จะดีกว่ากันนะครับเราควรมีหรือเราควรไม่มี อย่างที่เราเห็นตามวัดเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ที่เขามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ออกมาเนี่ย เขาก็นอกจากเป็นจุดที่ช่วยเสริมในเรื่องของกำลังใจแล้วเนี่ย นะครับ จะเป็นช่วย มันจะเป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยเหมือนกับคนที่ มีทุกข์มีร้อนนะครับ ได้มาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ให้ช่วยเหลือ ซึ่งเราจะเห็นนะครับ ถ้าเกิดเป็นบางสถานที่เนี่ยของที่แก้บนเนี่ยเยอะมาก นั่นแสดงว่าเขาขอแล้วนะครับ เขาได้ผลกลับไป ได้สิ่งดีๆกลับไปเขาถึงมาแก้บนกัน นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากสายมูเหมือนกันว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งงมงายนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เรา สามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับ ที่เราอยากจะเตือน ก็คือว่าการทำบุญกับผู้ยากไร้โดยเฉพาะขอทานเนี่ย นะครับ บางครั้งเนี่ย ขอให้ดูให้ดีก่อนนะครับ เพราะขอทานบางคนเนี่ย มีเงินติดกระเป๋า 300,000 กว่าบาท เหมือนที่เป็นข่าวกันเนี่ยนะครับ ถามว่าเรามีเท่าไหร่ อันนี้เราช่วยเท่าที่เราช่วยได้ ช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา บอกกัน นะครับ